สาเหตุหลักๆนะคะที่คุณไม่อยากไปต่อกับคนรัก แม่หมอเห็นพลังงานไพ่และแม่หมอเข้าใจเราเลย ไพ่ใบแรกคุณได้ Empress ใบที่สองสองสำรับนะรวมกัน การพบหลักฐาน ใบที่สามฝันร้าย ใบแรกคุณเจอเขาครั้งแรกๆ คุณดูใจดี เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ตัวแทนของความเป็นแม่ Empress นะคะ คุณดูใจดีกับเขา คุณโอเคทุกอย่างเลย คุณรักเขาด้วยความเต็มใจ ด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ คุณดูแลเขาดีมากเหมือนลูกคนหนึ่งนะคะ เหมือนลูกเลี้ยงลูกคนคนหนึ่งเลย ตามใจเขาทุกอย่าง นี่คือพลังงานของความเป็นแม่ การให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทน แล้วก็ดูสวยดูแซ่บนะคะ ในสายตาเพศตรงข้ามหรือคนรักของคุณ แต่ทีเนี้ย เนื่องจากคุณใจดีเกิน เขาเลยไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณทำอะไรให้เขาเลย มันอาจจะใจดีมากจนเกินไป จนทำให้เขาคนนี้รู้สึกว่าคุณเป็นของตายเขาไหม ซึ่งเขาหันกลับมามองกี่ครั้ง คุณก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่เคยไปไหนเลย ต่อให้เขาทำผิดสักกี่ครั้ง คุณพบหลักฐานกี่ครั้ง พูดกันกี่ครั้ง ว่าสิ่งนี้คุณพูดไปแล้วว่าคุณไม่ชอบ แต่เขาก็ยังทำเหมือนเดิม เขาไม่เปลี่ยนเลย ความเป็นแม่ ความเป็นคนที่จิตใจดีในวันนั้น มันหายไปเลย หายไปพร้อมกับคำว่าหมดความอดทนค่ะ แต่กว่าที่จะหมดความอดทนได้เนี่ย คุณก็เจอมรสุม จากคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ หลายหลายแบบหลายอย่างหลายๆคราที่เขาทำให้คุณ หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นทำด้วยอารมณ์คำพูดคำจา ทำจากอีโก้ การมีความจิตใจดำ ไม่ได้จิตใจดีแบบคุณเลย ถามว่า เขาเนี่ยมีข้อเสียไหม มี แต่คุณเห็นไหม เห็นค่ะ แต่คุณเลือกที่จะยังไงคะ มองข้ามไป แต่ฝั่งของคุณ คุณมีข้อเสียไหม มี แต่เขาเห็นทุกอย่างที่เป็นข้อเสีย ข้อดีคุณมีไหม มี แต่เขาไม่เห็น เขาไม่เห็นข้อดีค่ะ มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ไง หลายๆคู่นะที่ดูดวงกันส่วนใหญ่จบกันเพราะว่าอีโก้ อีโก้ล้วนๆเลยค่ะ มือที่สามแม่หมอให้ 5% ใน 100% มือที่สามน้อยมากที่เข้ามาดูดวงแล้วบอกว่าเลิกกันเพราะว่ามีมือที่สามน้อยมากค่ะ ต่อให้ทุกคนอาจจะมองว่ามือที่สามคืออันดับหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ แต่ความเป็นจริงที่ดูดวงสถิติในการที่ทุกคนมาดูดวงนะคะ อีโก้ล้วนๆเลยค่ะ อีโก้มันทำให้ความสัมพันธ์แตก อีโก้มันทำให้คุณขึ้นคานอีโก้มันทำให้คนที่เขารักคุณที่สุด แล้วอีโก้นั้นก็ทำให้คุณสูญเสียคนที่เขารักคุณจริงๆโดยที่เขาไม่หวังอะไรตอบแทน วันหนึ่งนะคะคุณใจดีกับเขามากๆ แต่อย่าลืมนะว่าคนจิตใจดีคนนี้ก็มีหัวใจ คนจิตใจดีคนนี้ก็ มีขีดจำกัดนะคะมีความอดทนขีดจำกัดเหมือนกัน ซึ่งเขาไม่เห็นข้อนี้ เขาทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า again again and again ทำแบบเนี้ย over and over อ่ะทำแบบซ้ำๆเรื่อยๆซ้ำๆซากๆทำไปเรื่อยๆ and one day she have enough คุณหมดแล้วคุณหมดความอดทนแล้ว ความจิตใจดีตรงนั้น <laughs> มันก็เลยหายไป แล้วมันไม่ใช่แค่หายไปเปล่าๆนะคุณ มันกลายเป็นความทรงจำที่ทำให้คุณฝันร้ายไปเลย ไพ่เนี่ยมันนอกจากมันจะให้เล่าเหตุการณ์ให้แม่หมอฟังแล้วนะคุณ มันยังสื่อถึงความรู้สึกที่แบบชัดเจนมากเลย ว่าทำไมคุณถึงไม่ให้อภัยเขาแล้ว ตรงนี้เขาต้องไปคิดนะอันนี้แม่หมอมีหน้าที่อ่านไพ่ นอกจากจะทำให้คุณหมดความอดทนแล้วนะ เวลาเขากลับมาง้อเนี่ยเขาอาจจะมองว่ามันโอ้ยง้อแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องใจอ่อนให้เขาคนรักกันต้องให้อภัยกันสิ แต่เขาไม่ได้คิดถึงสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณค่ะ ทำให้คุณหลอนไปเลยเนี่ย นอกจากคุณจะไม่อยากกลับไปคืนดีกับเขาแล้วสิ่งร้ายๆที่เขาทำให้คุณน่ะในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันกลายเป็นฝันร้ายที่หลอกหลอนตามชีวิตของคุณไปทุกที่เลยหลอนถึงขั้นที่แบบว่าไม่อยากมีความรักแล้ว เพราะมีแล้วและเป็นแบบนี้ คุณเคยมีความรักคุณเคยยอมลดความเป็นตัวของตัวเองเคยทำอะไรบ้าๆบอๆเพื่อคนคนหนึ่งโดยไม่เห็นศักดิ์ศรีของตัวเองทุ่มเทเต็มที่เลยสละเวลางานอนาคตของตัวเองเพื่อเขาคนเดียวสุดท้ายได้อะไร ได้คำว่าโง่ ได้คำว่าของตาย แล้วก็ไม่เคยให้เกียรติคุณเลย นั่นแหละค่ะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาในคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะหากว่า ลูกดวงเห็นเนาะแล้วคุณเป็นฝ่ายกระทำเนี่ย คุณเอ้ยลูกดวงแม่หมอไม่ได้เสียใจเปล่าๆแต่มันเป็นฝันร้ายที่เป็นเหมือนอะไรเหตุการณ์ต่างๆมันฝังอยู่ในตัวของเขาไปเลยซึ่งแม่หมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งได้ไหม นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญหากว่ามีเวลาอยู่ด้วยกันก็ลดได้ลดเนาะอีโก้อะไรที่มันเจ็บๆอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าทำในเมื่ออีกฝ่ายเขาไม่โอเคคุณ เขาไม่โอเคไปทำซ้ำๆซากๆมันก็จะเกิดเป็นบาดแผลที่ใหญ่บึ้มบั้มมากแล้วมันยากที่จะเย็บแผลแล้วอะแผลมันใหญ่แล้วรอวันตุยค่ะรอจบได้เลยนะคะ และนี่คือคำทำนายของทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้หากว่าเรารู้สึกว่าตรงมากๆก็สามารถนะคะเล่าประสบการณ์เล่าสู่กันฟังผ่านใต้คอมเมนต์ของแม่หมอได้เลยแล้วก็นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นค่าครูแม่หมอหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจกับแม่หมอก็สามารถนะคะโอนมาบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยเพราะแม่หมอจะนำบางส่วนนะคะไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามมณีจันทนาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักใครที่ไม่เคยสมหวังในความรักใครที่ไม่เคยเจอคนดีๆใครที่ไม่เคยเจอคู่บุญคู่บุพเพลองสร้างพญานาคคู่รักกับแม่หมอด้วยกันเพราะแม่หมอมีความเชื่อว่ามันจะช่วยให้เราสมหวังในความรัก เป็นการเสริมดวงเรื่องความรักโดยตรงแล้วก็เสริมดวงเรื่องของโชคลาภความสำเร็จความร่ำรวยความมีอำนาจเพราะปู่องค์ดำแกดุมากสายยานแห่งนักรบอะไรที่ต้องการอะไรที่มันยากๆแกได้ทุกอย่างค่ะ ชนะทุกสนามรบแล้วก็อย่าลืมนะคะทักบ้านเขียวเนาะมารับวอลเปเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ